เอาละขอสวัสดีเรา channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Star Zea Channal แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Pokemon Blaze Black สอง Redux กันเป็น part ที่ น่าจะเป็น part ที่สามหรือเปล่านี่เป็น part ที่สี่ไหม เนาะ part นี้จะไม่ผิด นี่เป็น part ที่สี่ใช่ไหมก็ น่าใช่เลยนะ หรือว่าห้า น่าจะสี่แหละเออ ซึ่งจาก part ที่แล้วเนาะที่เราได้เดินทางมาที่เมืองใหญ่เมืองนี้ชื่อว่าอะไรนะผมลืม มีมี map ไหมผมได้เอา map ไหมเนี่ย town map นี่ไงเมืองนี้ชื่อว่าเมือง แคสเทเลียป่ะ น่าจะอ่านนี่นะไม่น่าอ่านถูก มันไม่น่าอ่านยากแคสเทเลียซิตี้ มาซึ่งจาก part ที่แล้วใช่ไหมที่เราเดินมาถึงเมืองแล้วก็ไปคุยกับ อ่าตรงหน้ายิมแมลงอะทำให้เรารู้ว่าหัวหน้ายิมแมลงตอนนี้ติดธุระอยู่ ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ยิมทำให้เราต้องไปเรียกเขานะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ไปจัดการกับ น่าจะเป็นแก๊งตัวร้ายมั้งที่อยู่ในใต้ดินอะ มา let's go ครับ เมื่อกี้คู่แข่งเราก็ไปแล้วแล้วก็ไปด้วย เดี๋ยวนะผมปรับ speed เท่าไหร่เนี่ย อ่า option รู้สึกมันเร็วๆแปลกๆอะ จริงด้วยคูณสี่ร้อย มันมันแปลกเกินเว้ยคูณสี่ร้อยเนี่ยผมเอาไว้ฟาร์มเวลเว้ย โอเค เนี่ยคูณสองร้อยพอดี มา ซึ่งไอ้คู่แข่งของเราที่ ไอ้คู่แข่งก็จะไปด้วยนะทำให้เป็น double battle มันดีหรือมันแย่วะเนี่ย เฮ้ย แปลงร่างทั้งคู่เลยนี่หว่า ไอ้นี่เป็นท่าต่อสู้ใช่ไหมผมเดา น่าจะใช่นะ อ่ะ run เกียดสู้ เราสามารถฉีด repel ได้นะครับนะ แต่ว่าผมมีไหมอีกอย่างหนึ่งอ๋อมีห้าอันโอเค ได้มาตอนไหนวะ ผมซื้อหรือเปล่า มา ซึ่งลองไปฝั่งซ้ายที่ไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวขึ้นเลยกัน จะได้ เอาลูคาริโอขึ้นไป ไล่ต่อยเรียงตัวไปเลย ผมให้ลูคาริโอถืออะไรเนี่ย ผมลืมว่ะ อ๋อ Lucky Punch ไม่มีอะไรให้มันถือใช่ไหมถ้าไม่ผิด มาซึ่งเอาจริงเราอ่ะแค่ต้องมาคุยตรงนี้เว้ย แล้วก็หัวหน้ายิมก็จะกลับไปที่ของเขา แล้วเราก็ไปสู้กับหัวหน้ายิมแค่นั้นแหละ มา เราต้องจัดการแก๊งพลาสมาที่ มันอยู่ตรงนี้แหละ ใช่ มา Let's battle ครับแก๊งพลาสมา พอเราสู้แก๊งพลาสมาเสร็จหัวหน้ายิมก็จะโผล่มาโผล่มาตอนที่เราสู้เสร็จแล้วนะ ไม่รู้โผล่มาทำไมเออ แล้วก็ ด้านหลังไอ้ตรงประตูด้านหลังเมื่อกี้ เราสามารถเข้าไปจับ อ่า จับแม่นได้เว้ย กระช้อมอ่ะ โบลัสไป แล้วทำไมผมไม่เอาตัวนั้นขึ้นเลยผมเอาตัวนี้ขึ้นทำไม เออลืมไปว่าพวกนี้น่าใช้แมลง ไม่เป็นไรโบลัสใส่ไป ปาบูแมลงใส่เลี้ยงตัวไปเลยอัพเลย <coughs> กี่ทุ่มมาเนี่ยเฮ้ยสี่ทุ่ม เฮ้ยผมหลังๆมาทำไมเริ่มทำคลิปดึกเรื่อยๆวะน่าเป็นเพราะผม ช่วงนี้เว้ยคือช่วงนี้ผมค่อยติดเล่นไอ้นั่นเลย ไอ้ Ultra Sun Ultra Moon เนี่ยคือเอาจริงผมเล่นจบไปแล้วรอบนึงอะแต่ว่าแบบ มันยังไม่หายสนุกอะเลยแบบซ้ำไปอีกรอบอะ คือมันเล่นสนุกจริงเว้ยแต่ว่านั่นแหละผมเอามาลงให้ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า ตอนสู้กับโทเทมอะมันก็กระตุกมาก แล้วก็ speed เฉลี่ยมันคือ speed เวลาเล่นมันตกอยู่ประมาณอ่าเก้าสิบตลอดเลย เสียงมันจะแปลกๆอะผมเลยไม่อยากเอามา ผมเลยไม่อยากเอามาลงคลิปเท่าไหร่อะเพราะเสียงมันแปลกอะเนาะ มาโลคาริโอจะตายอยู่แล้วเนี่ย อืม Air Cutter <coughs> เราดูไม่ได้ใช่ไหมว่าจะดูธาตุคู่แข่งส่วนไหนเป็นธาตุอะไรแอบสืบอะไรเงี้ย เฮ้ยมันจับทิวโรมาเนาะเอออีวัวด้วย ก็เป็นร่างสุดยอดเลย ทิวโรนี่ความเก่งมันมี ความเก่งของมันคือมันเป็นนกอ่าปลาเล็กที่มีแค่สองร่างทำให้มันเก่งไวมากเฮ้ย Siren Headbutt เหรอเอาจริงดิ เลเวลแค่นี้เรียน Siren Headbutt ได้ ผมต้องบอกเลยนะว่าท่า Siren Headbutt เนี่ยเป็นหนึ่งในท่าที่ผมยกให้เป็นท่าพลังจิตที่ใช้ง่ายสุด เพราะว่าโปเกมอนต่อสู้หรือโปเกมอนอะไรก็ตามเนี่ย ที่แพ้ เอาง่ายนะพวกที่แพ้ท่าต่อสู้อะท่า Siren Headbutt คือท่าดีมากเว้ยเอาไว้แก้ทางท่าต่อสู้ได้ หรือไม่แต่ตัวที่แพ้พิษก็เหมือนกัน อืม เป็นท่าที่มีประโยชน์มาก อารมณ์แบบสมมติคุณแบบเจอธาตุพิษเจอธาตุ อะไรอีกวะ พิษเจอธาตุพิษเจอธาตุต่อสู้อะไรเงี้ยคุณก็ Siren Headbutt แก้ได้ อืม อืมได้ เอช เอ็ม ศูนย์ สี่ ครับท่า Strength โอเคอะไรคนนี้คือหัวหน้ายิมใช่ คนใส่เสื้อสีเขียวอะส่วนไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ตัวร้าย ไอ้หัวสีเหลืองอะแล้วก็ไอ้นั่นถ้าจำไม่ผิดผมเคยเจอด้วยนะใน Ultra Sun Ultra Moon แต่ว่าแบบโผล่ไปแบบโผล่ไปแป๊บเดียวอะแล้วก็หายไปเลย นี่ไงไอ้ถ้ำเนี่ยแหละที่มันจะมีกาชอม เราต้องมาลุ้นว่าเจอกาชอมหรือเปล่า ถ้าเจอก็ดีไม่เจอก็แล้วไป เอาหนีไม่ได้ ability ไม่ให้หนีรำคาญเว้ยเอาสฟีอัดเลย ทำไมรู้สึกว่ามันขึ้นง่ายอย่างวะ อ่ะ Yellow Shard แฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะหากาชอมก่อนค่อยขึ้นไปสู้ยิม Red Shard โอ้โห ได้ทุก shard เลยเนี่ย มาตัวอะไร ดิกเลต อืม Repel มันยังติดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ หรือว่าหมดแล้วมันแค่ Repel ทำอะไรนะเว้ยมันน่าจะหมดหรือเปล่า อ่ะหมดพอดี Yellow Shard อะไรวะเนี่ยได้ Shard วิ่งไปเรื่อยครับเดี๋ยวเจอกาชอมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ตัดไปตอนเจอกาชอมเลยนะเออจะได้ไม่เสียเวลา ใช่ เอ้ยผมพูดผิด มันไม่ใช่กาชอมมันคือกาไบเออกาไบเว้ยกาไบคือร่างหนึ่งกาชอมอ่ะร่างสามเดี๋ยวมีคนเข้าใจผิดอีก เออ ต้องบอกไว้ก่อน หรือว่าผมจำผิดวะแทบไม่เจอเลยอะ เนี่ยได้ชาร์ดได้ชาร์ดแล้วก็อากรอนกับไอ้ ดิกเลตอะได้อยู่แค่สามอย่างเนี่ยเออ ผมว่าไม่ใช่ละ อ่าจิโอรุสไอ้นี่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เจอแต่ดิกเลตเว้ย ใช่แล้วก็ชาร์ดถ้าส่วนใหญ่ชาร์ดนี่คือเยอะมาก พอกับดิกเลตอะคือมันจะมีบางทีเว้ยผมเดินเก็บชาร์ดได้รัวๆงั้นผมไม่จับได้แหละไม่เป็นไรไม่มีกาช็อปไม่เป็นไร หรือผมอาจจะจำผิดก็ได้ งั้นไม่เป็นไรครับ งั้นไม่จับหรอกกาไบกาไบไม่ใช่กาช้อมเว้ยผมพูดผิดผมพูดกาช้อมไปกี่รอบไปเนี่ย <laughs> โทษทีมันติดปากอะมันติดปากเรียกกาชอมอะเออ ไม่เป็นไร เออซึ่งเอาจริงนะถ้าเราไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีที่ลับที่หนึ่งที่สามารถสามารถจับอีวีได้ด้วยใช่เป็นที่ลับ ซึ่งถ้าถามว่าผมจะไปไหมก็ไม่แล้วกันนะผมขี้เกียจคือมันยาวมากกว่าจะไปได้อะ เราต้องแบบลุยลึกมากอะลุยถ้ำลึกมากอะซึ่งผมขี้เกียจเว้ย ไง part นี้ก็ part สู้ยิมนะครับเราไปสู้ยิมกันดีกว่า อ่ะ repel ยิมอยู่ตรงนี้นะครับไปเลย ซอยสุดสุดท้าย นี่ตอนนี้เขาปลดล็อกนะครับตอนแรกจะมีลุง ลุงคนนี้ยืนกันไว้อยู่ไม่ให้เราเข้าไป อ่ะแจก Fresh Water ด้วย เอาจริงเขาก็แจกคู่ยิมแหละแต่ว่ายิมหนึ่งผมลืมเอา มาอันนี้คือจะเป็น puzzle อ่าต้องเรียกว่ารังใหม่หรือเปล่าถ้าเราเข้าไปใน ห้องแต่ละห้องอ่ะมันจะพาเราขึ้นไปแต่ละชั้นใช่ น่าจะเข้าใจเนาะ ซึ่งก็ดูก็รู้ยิมนี่ยิมแมลง ก็ชิววิบยิมแมลงชิวชิว เรามี เอ็ม โอ ที่เป็นธาตุไฟ แล้วก็ ลูคาริโอที่ต้านแมลงด้วย บอกเลยว่าชิวไม่น่ายาก ใช่ แต่มีติดอยู่ที่เราช้าแหละเออ speed เราช้าเกินอาจจะตีไม่ทันไม่ทันใจ <coughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ เราต้องเข้ารูฝั่งขวาหรือเปล่ารูเนี้ยรูเนี้ยเข้าไป อ่ะฮะ อ้าวไม่ใช่เหรอ ผมน่าจำผิด งั้นไม่เป็นไรเข้ารูนี้ อ่ะฮะแล้วโผล่ด้านบนแล้วก็ตรงนี้จะปิดอยู่ครับเดินไปเทรนเนอร์ก็จะออกมาใช่ พอเทรนเนอร์ออกมาปุ๊บโอ้โหสี่ตัวเลยพวกอะไรขนาดนั้นวะ อ่าไอตัวนี้ ไอตัวนี้คือตัวที่ต้อง trade evolution ไอตัวนี้พอ trade เสร็จมันก็จะกลายเป็นนินจา ใช่ ไอไอเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอ trade เสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นอัศวินคือแบบมันสลับของกันมั้ง เหมือนแบบว่าไอตัวนั้นเอาเกาะให้ตัวเนี้ยเออ มาตัวอะไรอีก ผีเสื้อ คิวๆเอาติดสถานะตอนไหนวะเนี่ยไม่ได้สังเกตวิธีติดสถานะ โอ้มีผีเสื้อกลางคืน พวกนี้มันกิกกี้ครับทำอะไรไม่ได้หรอก ผมได้เอาพาราไลฮิวมาไหมเนี่ย ต้องกลับไปฮิวไหมเนี่ย <laughs> เออต้องกลับไปฮิวไหม มีไหมพาราไลพาราไลฮิวโอเคมีอยู่ อ่ะยัดไป แล้วก็ Fresh Water แล้วครับ ยัดไป Fresh Water เพิ่มเท่าไหร่เพิ่มห้าสิบ แล้วก็คืออะไรรู้ไหม Fresh Water เนี่ย Ultra Sun Ultra Moon อ่ะมันเพิ่มเลือดแค่สามสิบเว้ยผมเลยงงเลย ก็คิดอยู่ทำไม Fresh Water เพิ่มเลือดน้อยจังวะ อืม สงสัยมันโกงเกินมั้งเขาเลย nerf พาลัส <coughs> Flame Charge ไปชิวๆอะไร อะไรวะอ๋อไอผีเสื้อตัวนี้ถือจังตัว เร็วกว่าซะด้วย ต่อยไปชิวๆยันมา พอยันมามันจะเป็นหน้าตาแบบการ์ตูนการ์ตูนใช่ไหมพอเป็นยันเมกามันดูหน้าตาดุขึ้นอย่างเงี้ยไม่รู้อะ เออสำหรับผมนะมันดูหน้าตาดุๆแปลกๆอะ คือแบบยันมาหน้าตาน่ารักนะ พออีโวไปหน้าตาดูเถื่อน เออแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะที่เราเป็นทาสเนี่ยมันทำให้เราไม่เพบินเว้ยใช่ แต่ถ้าเจอแมลงน้ำอ่ะโดนคูณสี่ตายแน่ๆแล้วก็ระหว่างฟาร์มระหว่างที่ผมทำไม่ใช่ผมได้ท่าอะไรนะ Dual Chop มาด้วยเว้ย ผมเลยเอาแทนท่าเหล็กไปเลยเพราะยังไงท่าเหล็กท่านี้มันก็เบาอยู่แล้วเว้ยไม่เท่าคออ่ะ รอมันได้ Bullet Punch อ่ะไม่ก็ Iron Head ดีกว่าเว้ย คือ Bullet Punch ก็ไม่แรงหรอกแค่เป็น priority ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ เบอร์จุยเพิ่มเลือดไป โอ้เพิ่มเยอะจริงๆเลยดูเงี้ยยัด Fresh Water ไปตั้งแต่แรกคุ้มจริงๆมาไปกันต่อ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดกับเทรนเนอร์เดี๋ยวรอไปฟังนี้กันแป๊บนึงนะ เฮ้ยโดดข้ามมาเยี่ยมเยี่ยมมาเลย เอ๊ะแต่ทำไมรู้สึกว่าเวลมันพุ่งแปลกๆไงไม่รู้อะเวลผมสามสิบแล้วแป๊บเดียวเอง เออ มา มาได้ยิมธาตุแมลง Let's battle ครับ <coughs> มา ไม่ได้ยากเท่าไหร่สามต่อสามตัวโอ้โหนี่ อ่าบลูโดสไปแล้วกันนะบลูโดสไป โอ้แรงจริงๆ โอ้โห Rock Slide จะติดฟินก็พอแล้ว ผมน่าเร็วกว่าแหละเออผมลด speed มันไปฮะลด speed แล้วนะ มันยังวาง spike เร็วกว่าอีกอะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย Heat Crash ถ้าประจำตัวมาแล้วเหรอไวจังวะ งั้นเอามาเลย แต่ว่าถ้า Heat Crash Heat Crash เนี่ยมันจะโจมตีตามน้ำหนักตัวซึ่งร่างสองมันยังไม่หนักขนาดนั้น ไม่รู้มันจะแรงหรือเปล่า อ่ะนี่ไงที่ผมพูดถึงไอ้แมลงที่มีท่าน้ำอ่ะไอ้นี่แหละ ไป เดี๋ยวนี่ ไอ้เนี่ยมันเป็นแมลงบินเว้ยพออีโวจะเป็นแมลงบินแต่ว่ามันเป็นแมลงที่โอ้กด Psybeam ทำไมวะเนี่ย กำลังจะบอกไอ้เนี่ยมันคือแมลงเลยพีชีพไปเลยไม่เป็นไร ไอ้เนี่ยมันคือแมลงที่อีโวมาจากแมลงน้ำตัวสีฟ้า น่าจะรู้จักกันเนาะของเจนสามอ่ะ มันจะอีโวเป็นตัวเนี้ยเว้ย เฮ้ยตีไงเดี๋ยววะเนี่ยกัดไปแล้วกันนะ เออเนี่ยแรงอยู่ ว่าแต่ว่าโดนมันช็อตลด speed ไม่เลยเร็วกว่าอยู่โอ้ติดมืออีกเยี่ยมไปเลย ยาไม่มีช่างมัน โอ้โหซวยจัดอะติดมือเฉยอะไรวะเนี่ย เอ้ยจะแพ้เนี่ยมันติดมือเนี่ย โอ้โหแล้วลงมาคือสตั๊กเกอร์บักเอาแล้วทำไมไม่กดท่าบินหรือท่าน้ำไม่ท่าน้ำเหรอ น่าจะไม่มีโอ้ยตัวนี้ชิวไฟคูณสี่โอ้ยรีเปียดแตกเลยเฮ้ยขี้โกงแล้ว เออ มันตีแรงเกินอ่ะ แล้วใครจะไปคิดว่ามันจะกดไซบีมคือแบบผมนึกว่าจะกดท่าน้ำอ่ะก็ คือถ้าคุณเล่นแบ็คไวท์ปกตินะเว้ยพอคุณมาถึงยิมเนี้ยไอ้ตัวนั้นอ่ะมันจะมีธาตุน้ำเว้ยเออมันจะมีธาตุน้ำแล้วพอส่งมาปุ๊บมันยิงน้ำใส่เลยอะ แล้วคราวนี้มันดันไม่ยิงน้ำมันยิงใส่บีม เดี๋ยวผมซื้อ potion หน่อยกันนะ กลับไปซื้อ potion แป๊บลืม อ่ะจักรยานมีไม่เคยขี่ โอ้โหไวขึ้นเยอะเลย <laughs> จากวิ่งอ่ะ ขี่จักรยานแทนโคตรไวเลยมาคราวนี้เอาจริงอะ ผมจะไม่หลับหูหลับตากดตีอะ คือให้แล้วเว้ยผมหลับหูหลับตากดตีไปหน่อย ไม่ใช่สมองเลยอะหลับหูหลับตากดตีอย่างเดียวอะ มา สิบช็อตสิบขวดก็ชิวแล้ว let's go รอบสอง รอบที่แล้วผมประมาทไปนิดนึงก็ไม่นิดอะก็เยอะอยู่ มาครับเหมือนเดิมก็คือเข้าช่องกลาง โผล่ตรงนี้ไปฝั่งขวา อ่าโผล่ด้านบน แล้วเข้าช่องกลางอีกรอบ แล้วโผล่ด้านล่างใช่ไหมอ่าโอเคแล้วก็ทางเดิมเลย อ่ะแล้วก็ เอ้าเผลอกดเดินกลับหลัง <laughs> เยี่ยมไปเลย เออ แล้วก็เข้าช่องนี้นะครับนะเพื่อจะโผล่ไป ตรงนี้ใช่ทางลัด อ่ะแล้วก็เข้ารูนี้โผล่ห้องยิมอีกรอบ มาเอาจริงก็คราวเนี้ย <laughs> เข้าแล้วติดเล่นไปนิดหนึ่ง ยาก็ไม่พกมาโอ้แล้ว save อย่างนานเลยไม่ได้ save หรอ มาครับคราวนี้เดี๋ยวผมเอาจริงแล้วนะ คราวนี้คือติดเล่นไปนิดหนึ่ง มาเอาลูคาริโอขึ้นก่อนแล้วกันจะได้ กดท่าที่มันชนะธาตุได้ ไอ้ปูนี่มันเป็นแมลงแล้วก็หินเนาะ ไม่น่าจะ น่าจะกดท่าบอลขับใส่ได้ อืม มา บนขับดิ โอ้โหบาเป็ด ตีไม่เข้าเลยอ่ะออรัสเฟียนั่นน่ะเออเนี่ยมันจะบางเวทนะไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะแมลงไอ้นั่นหรือเปล่าวะเออจริงด้วยว่าต้องเป็นตัวนี้ มันเป็น แมลงแล้วก็ไฟนะครับนะ น่าจะเสียงโดนท่าไฟก็ไม่เป็นไรใครสนกัดเลยกัน โอ้โหแรงว่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะลด speed หรือ buff speed buff ใช่ไหมโอ้โหสวยเลย ดูช็อปไปเร็วกว่าโอเคโอ้ติด Flame Body เยี่ยมไปเลยดวงดวงผมเซ็งจริงวันนี้ พัดเสร็จ ไปพิงไนท์อัศวินหมู <coughs> โอ้โห ล่างสองเลยอะ Heat Crash ไป ไม่ตายติด Sash เยี่ยมเลยโดนสปอยอีก ดูทรงไม่มีหน้าไม่น่ามีอะไรจะหลับด้วย เยี่ยมไปเลย โอ้โห Hyper Potion เต็มหลอดอีกรอบ Seed Bomb อืม ตีไปก่อนโอ้ยมันไม่น่ามีท่า priority หรือเปล่า ผมหิวอะไรนะเพื่อความแน่ใจ มันหิวอะไรวะเนี่ย หิวห้าสิบ รอดไหม โอ้โหตีก่อนแล้วกันนะ เออ เร็วกว่าอยู่แล้ว เราเร็วต่างขนาดนั้น ได้กี่ตัววะน่ะทำไมมันยากขนาดนี้วะ ผมจำได้ไม่ไม่น่ายากขนาดนี้ เขาปรับมันยากขึ้นเลยวะ น่าจะใช่ โอ้เหลือสองตัวเหลือสองตัวนั่นคือสองตัวที่ผม สองสองตัวที่ผมแพ้อะ <laughs> เออ เอายัด potion ผิดตัว เยี่ยมไปเลยมือ รีบเกิน เยี่ยมไปเลย สุดยอด โอ้โห เจ็บ เจ็บหนัก ไป โหย มา ไอตัวนี้ Sparkle Bug เบาๆนะ เรียบร้อยแตก เดี๋ยวเป็นสามสองครับ คือไอหมูเนี่ย คุณเห็นว่าตัวหนาๆก็จริงนะ แต่ว่า defense มันต่ำมากเลย คือมันมีดีอย่างเดียวคือเลือดเยอะเว้ย มา Sword Dance Heat Crash เรียบร้อยไฟคูณสี่ไม่ติด Sash ด้วยตัวนี้ แล้วทำไมตัวนั้นติด Sash วะ <laughs> ติด Sash ให้ตัวที่ไม่ควรติดอะ เออไปติดแซดไปติด Sash ให้พาราเซตแหละ โอเค ชนะไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้ใสสะอาดอะ ก็มีลุ้นๆอยู่อะ <laughs> เออ ถือว่าผมประมาทไปนิดนึง มา โดดทะลุลงมาเลย เป็นทางลัดนะครับนะ ทางลัดไป เออ แล้วผมทำไมผมไม่โดดลงมาก่อนวะ ไม่คิดว่าจะแพ้เนาะ ใครจะไปคิดว่าจะแพ้ยิมแมลงทั้งที่มีโปเกมอนไฟวะ <laughs> เออ ใครจะไปคิดว่าจะแพ้ยิมแมลงทั้งที่ตัวเองมีโปเกมอนไฟ ไฟดินด้วย ต้านแมลงด้วย ก็มีพืชไง เออ มันมีพืชอ่ะ มันก็ Leaf Blade ใส่ก็ได้เนาะ ใช่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ super effective แต่ว่ามันก็ เข้าอยู่อะ มา go ครับไปต่อกัน <coughs> มา ซึ่งเราต้องไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเจอไอ้นี่ดัก ใช่ ดักสู้หรือเปล่า ดูทรงก็น่าใช่ อืม คือคนนี้มันชอบโผล่มาแล้วก็พร่ำอะไรของมันก็ไม่รู้ พูดอะไรโม้ไปเรื่อยอะเออ หลายรอบแล้วไอ้เนี่ย <laughs> ชอบโผล่มาแล้วก็โม้อะไรไม่รู้อะ มา ผมเล่น speedrun จริงๆอะไม่ได้สนใจอะไรเลย ได้ ไอ้นี่คือ Dowsing Machine เอาไว้ดูของให้มันเป็นแบบ อ่า ประเภทที่แบบ คือคุณเคยเจอแบบเดินไปแล้วเจอทางตันไหมนั่นแหละมันจะมีของเว้ย ซึ่งมันใช้เครื่องอะไรในการ เป็นเรดาร์หาของที่แบบซ่อนไว้ได้โอ้เทรนเนอร์สองคนเลยวะ เชียร์สู้สุดไหม เอาไม่สู้เหรอ ดีมากทั้งนั้นไป อ่า มันก็จะใช้เครื่องอะไรไม่รู้ปลุกไอ้ปูหินที่มันขวางทางอยู่ แล้วก็ท้าสู้หรือเปล่า หรือผมจำผิดไปเอง อืม จริงด้วย มาครับ Let's battle อีกรอบ ไอ้นี่ที่จำไม่ผิดน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งตัวร้ายหรือเปล่า หรือเป็นแค่รอง ไม่รู้ดิ อาโลคาริโอลงมาก่อนเลยมา Bone Rush ครับ เอ้า Levitate เหรอ วัด Levitate ได้ไง มันไม่มีไม่ใช่เหรอ Levitate มาไงวะ ผมอาจจะจำผิดก็ได้ ไม่รู้ดิ แต่ว่าเท่าที่เล่นมาไม่เคยเจอ แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจตัวนี้มากเท่าไหร่หรอก มา เปลี่ยนตัวไหนกันติดชา โห มีแท้งเลยเหรอ Heat Crash ไป ฮะ ไม่เข้า ไม่ใช่ละ แล้วโดนบูโรสซะด้วย โห เซนเฮดบัตอ่ะ บูโรสคืนแรงกว่า มาติดเบอร์รี่กันไฟหรือเปล่า ทำไมบูโรสไม่ค่อยเข้า โลตอมพัดลม โอ้โห เป็นโลตอมที่ ไม่โดนท่าดิน สวยละ มี potion ยัดยาให้กันนะ โอ้ย มันไปมือไปโดนปุ่ม select อะเออ ปุ่ม select มันกว้างกว่านี่เว้ย คือผมกดหน้าจอนะเว้ย กดหน้า touch screen อะแต่ว่าไปโดนปุ่ม select โคตรงงเลย เซนให้บัตรไปโอเอสเกือบแตก ไม่เป็นไร โห ได้ อี พี อย่างเยอะเลยเป็นพันอะ โพลีกอนทู ไปบานะ เอ๊ะ มีท่าพลังจิตหรือเปล่าวะเคลื่อนเป็นธาตุ normal เว้ย แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนธาตุหรือเปล่า Overgrow ก๊อปอาบีเหรอ Stun Spore ไป โอ้นั่นไง Psyshock จริงด้วย โอ้หายไปเลย ทีเดียวตาย บานะผมไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย <laughs> ออสเฟียเรียบร้อยทีเดียวจอด แสดงว่ามันเป็น normal เหมือนเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนธาตุแบ็คเนไมเยอะอะไรขนาดนี้วะอ๋อไอตัวนี้ อ่าตัวสุดท้ายแล้ว เอาไปโอ้สวิตโอ้ย สวยเลยไง Levitate นะครับ Levitate มันน่าจะเร็วกว่านะ ไอหมูมันช้าอยู่แล้ว เนี่ยผมจะกด back มันไปกดปุ่ม select อ่ะโคตรน่ารำคาญเลยอะไรไม่รู้ อ่ะยัดยาไป Flash Cannon โอ้โหเบาๆนะไอ้น้อง ยัดยาไปอีกรอบ เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน เผื่ออยู่ดีมันมี Surf อะไรเงี้ย มีกระแปลกอะเอ้า Sturdy เอ้าแล้วทำไมไม่โดนอะแสดงว่าติด Air Balloon หรือเปล่า ใช่เพราะมันไม่โดนไอเนี่ย ไม่โดน Bulldoze ให้ติด Air Balloon แหละ ชัวร์ๆกับว่าทำไมไม่โดน Bulldoze คือคือตัวเดียวกันไว้ที่มันไอ้นี่เฮ้ยได้แล้วออบของดีนะครับของดี แล้วทำไมมันแจกของเยอะจังวะ ของไอเทมต่อสู้อะแจกอย่างเยอะเลย เออเยอะแปลกๆ ไอตรงนี้คือโซนซ้ายนะครับ ถ้าเราขี่จักรยานมันจะช้านะ ต้องเดินเอาเนี่ย เจออะไรวะ อ๋อ บิบิดารุมะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเป็นว่า part นี้ก็ ผมว่าเท่านี้แหละนะ เออ มันก็มาไกลเรื่องนะ part นี้ก็ถือว่าสู้ยิมแล้วก็สู้แบบเก่งตัวร้ายไปนิดนึงแล้วกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปฮิวแล้วก็ เอาละ part นี้ก็เท่านี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ ยังไงโปเกมอนผมก็ไม่อยากให้มันยาวเกิน ยี่สิบห้านาทีเท่าไหร่ ใช่